คุณรู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งกษัตริย์เคยต่อสู้ดวลกันบนหลังช้างศึก นี่คือเรื่องจริงของสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชเมื่อความกล้าหาญสั่นสะเทือนผืนแผ่นดินและประวัติศาสตร์ถูกจารึกด้วยเสียงฟ้าคำรามอยู่กับเราจนจบและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าความกล้าที่ไม่เคยถูกบอกมาก่อน หมอกยามเช้าปกคลุมทุ่งหญ้าหนักอึ้งดั่งลางสงครามเสียงช้างศึกราวกับฟ้าร้องดังก้องมาแต่ไกลพระนเรศวราชประทับสูงเด่นบนช้างทรงศึกกระแวววาวดวงตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหวเบื้องหน้าคือกองทัพพม่ามหาศาลธงรบโบกสะบัดประหนึ่งทะเลเพลิงพระองค์ทรงเปล่งเสียงก้อง วันนี้เราจะรบเพื่อเสรีภาพไม่มีชายใดแห่งสยามจะยอมก้มหัว การปะทะเริ่มขึ้นช้างศึกพุ่งชนเขาสอยปะทะกันสนั่นลูกธนูโปรยเต็มฟ้ากลางความโกลาหลพระนเรศเผชิญหน้ากับพระมหาอุปราชาช้างศึกทั้งสองวนรอบกันคมดาบวาววับเหนือหลังช้างที่สั่นสะเทือนเหล็กกระทบดังกึกก้องสะท้อนราวเสียงฟ้าร้องทั่วสมรภูมิ ด้วยเสียงร้องสุดท้ายเปี่ยมด้วยพลังพระนเรศส่งฟาดฟันครั้งเด็ดขาดศัตรูล้มลงความเงียบปกคลุมทั่วสนามรบก่อนกองทัพสยามจะโห่ร้องก้องกังวานชัยชนะเป็นของพวกเขาเกิดขึ้นจากความกล้าหาญของกษัตริย์ผู้ต่อสู้บนหลังช้างศึก